สวัสดีค่ะเพื่อนๆ อาหารมาอีกแล้วนะคะ ไก่รวนเค็มค่ะ เอาไก่ต้มก่อนนะคะ ก็มารวนเค็ม แต่เป็นเนื้ออกไก่นะคะ เนื้ออกไก่ล้วน นี่ค่ะ ส่วนอันนี้ก็คือต้มยำปลา ต้มยำหัวปลากระพง นี่นะคะ หัวปลากระพง กับปลานิลค่ะ ต้มยำ แซ่บๆ นี่นะคะ ปรุงรสก่อนให้แซ่บเลยแล้วก็ เอาปลาใส่ทีหลังนะคะ นี่นะคะ ส่วนนี้ก็เสร็จแล้ว ได้ ค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะเพื่อนๆ